สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน กลับมาพบกับคุณครูเอ็มเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูเอ็มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารดีมีประโยชน์ ตอนอาหารหลัก 5 หมู่ค่ะ เด็กๆคนไหนทราบบ้างคะว่าอาหารหลัก 5 หมู่ได้แก่อะไรบ้าง
ผมทราบครับคุณครู
อาหารหลัก 5 หมู่ได้แก่อะไรบ้างคะพี่หมีน้อย
อาหารหลัก 5 หมู่ ได้แก่ 1. โปรตีน 2. คาร์โบไฮเดรต 3. เกลือแร่ 4. วิตามิน และ 5. ไขมันครับ
พี่หมีน้อยเก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้คุณครูเอมยังมีคำคล้องจองอาหารหลัก 5 หมู่ มาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านไปพร้อมกับเพื่อนๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านคำคล้องจองพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ ไปเลยค่ะ
คำคล้องจองอาหารหลัก 5 หมู่ หมู่ 1 กินเนื้อนมไข่ เมล็ดถั่วช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่ 2 ข้าวแป้งเผือกมัน และน้ำตาลนั้นช่วยเพิ่มพลัง หมู่ 3 กินผักต่างๆ เขียวเหลืองบ้างกินเป็นอาจิน หมู่ 4 กินผลไม้สารอาหารมากมายมีวิตามิน หมู่ 5 อย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นอบอุ่นร่างกาย
เด็กๆทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าอาหารหลัก 5 หมู่ได้แก่อะไรบ้าง เรามาทบทวนไปพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ อาหารหลัก 5 หมู่ หมู่ที่ 1 โปรตีน ได้แก่เนื้อสัตว์ต่างๆ นม และไข่เป็นต้นค่ะ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต ได้แก่ ข้าว แป้ง เผือก มัน เป็นต้นค่ะ หมู่ที่ 3 เกลือแร่ ได้แก่ ผักชนิดต่างๆค่ะ หมู่ที่ 4 วิตามิน ได้แก่ ผลไม้ต่างๆค่ะ หมู่ที่ 5 ไขมัน ได้แก่ ไขมันจากเนื้อสัตว์ ไขมันจากพืช เป็นต้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การเรียนรู้เรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูเอมอยากให้เด็กๆรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และที่สำคัญเด็กๆต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูเอมขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
数羊数鸡数星，1 2 3 4 5 6 7，数星数猪数大米，7 6 5 4 3 2 1，数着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 ，突然被惊醒。哎呀，我刚刚数到了七。